มึงเด้ออืม มันกำลังโผล่ออกมาเฮาก็เก็บขอบมัน เหลือไว้นำ นี่เด้อค่ะลักษณะที่มันกินได้เห็นบ่ มันจะเป็นการสิมันวาวว่ามีขนดิ นี่ผักกูด นี่คือผักกูดที่กินได้
Her?
Ja, ja, er nicht. Mhm.
Eple.
Plukke med. Ja, plukke litt til. อ่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเฮา มื้อนี้ไปดองเฮ็ดปลาดองก็ได้เด้อจ้ะเฮ็ดดองหรือว่าเฮ็ด ผัด ต้มกะทิจิ้มแจ่วหรือว่า จิ้มแจ่วกะปิ แซ่บๆเบิ่ง งามงาม ส่วนการมารอบนี้อาจสิยาวจักหน่อยเพราะว่าเฮามาช้านะมันบ่มีเวลาเบิ่ง อันนี้ได้อยู่เด้อจ้ะนี่ อวบคักขนาดเบิ่งเด้อ การมันการมัน อวบอวบ
พอดีเลยพอดีเก็บ
เอามีคนมาเก็บมีคนมาเก็บห้อยมีคนมาเก็บแล้ว
เรานี่แหละ
นี่เก็บใหม่ๆเลยเนี่ย
อ๋อโอเคเลย
อืม ดูก่อนอุ้ยปลาผักกูดพี่น้องเอ้ย
งามคัก มาน้ำกันเด้อค่ะกับ
มาแล้วมา
Thai Udon
<laughs> โอ้ห้อยเฮาเก็บตัวนี้แม่น
เออห้อยเฮ้านี่ล่ะ
อันนี้เฮาเก็บแล้วมันขึ้นมาแบบนี้นะคะห้อยเก็บมึงนะ
อ่า
มึงอันนี้มาใหม่
ห้อยเฮ้าเก็บ
อืม ปาดมึงมึง
งาม นี่กำลังยาวเด้อค่ะเบิ่ง กำลังมาเป็นดงเล
กูดงามๆเลย
ย โอ้ขึ้น
ที่เฮาเก็บมาบ่ที่เฮาเก็บไป
ขึ้นใส่กันกับเพื่อนตัวนี้อันนี้เจ้าบ่เห็นติอุ้ยหลานฉันเกือบเหยียบ
มัน มันเป็นรุ่นนี้ ปาดพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเด้อค่ะนี่
มันแผ่
พอมันใหญ่แล้วมันเป็นจังซี่
มันแผ่
แต่ว่าอ่อนๆจังซี่เฮาก็กินเด้อค่ะกินได้อยู่
อันตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้แผ่ได้ครับพี่
กินได้อยู่แต่ว่าก็เก็บ สูงๆพุ่นละว่า
อันนี้คือต้นน้อยๆมันแผ่มันหลายหลายเลย
ซุ่มเตี้ยๆก็เก็บเตี้ยๆเขาเคยมาเก็บแล้ว
ขึ้นแม่นเลยเด้อค่ะ
Det går store etter.
โอ้ยะมึงมึงพี่น้องเอ้ย
Det her er den normale, og denne her er stor.
ผักกูด นมน้อยอยู่ในดงผักกูดเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งป้าสะอ่อนแท้
เขาหนึ่ง
เบิ่งดูเบิ่งดอกงามงาม มึง สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน มาชมก่อนเด้อค่ะก่อนสิเก็บบึก ลูกชายกินขนม โอ้ย เป็นดงเด้อดงผักกูดอีหลีเด้อเนี่ยมันขึ้นมาคักแล้ว เออเบิ่ง อันนี้เฮายาวๆสิเฮาเก็บไปปลายมันนี่ค่ะมันค่อยอ่อนนี่ หักโป๊ะๆคือกันดิอ่อนๆนี่ เห็นบ่เหลือไว้นำ เฮาก็เหลือไว้นำ เห็นบ่ Plukka bara det oppe sånn det อันนี้
ก็บ่ฝรั่งก็
เขาเก็บเอายอดไปปลายมัน
ขาวแถวนี้ละ
เห็นบ่
ที่เขาบ่รู้เด้ฉันชี้เป้าไว้ไง
อืมเห็นบ่ เบิ่งเด้ออืม มันกำลังโผล่ออกมาเราก็เก็บขอบมัน เหลือไว้นำ นี่เด้อค่ะลักษณะที่มันกินได้เห็นบ่ มันจะเป็นการสิมันวาวว่ามีขนดิ นี่ผักกูด นี่คือผักกูดที่กินได้ เจ้ อันน้อยๆมันกำลังขึ้น เห็นบ่ ยา นี่กำลังขึ้นพ่อแม่พี่น้อง แม่นละมันกำลังโผล่ กำลังโผล่ขึ้นมาได้อคุณ เก็บอ่อนๆไว้นำ เอาเก็บไว้จงไว้พร้อมนะจ๊ะ อืม มาลูกชายเก็บเต้นนะเฮกแก เออเห็นปะ ลูกชายเก็บสวยบุ้งพี่น้องมันเออเห็นปะ นี่เห็นปะมันออกนี่แล้วมันแพร่เห็นปะ แพร่ข้างๆเต็มเลยได้หน่อยๆนี่หน่อยๆนี่ มันขึ้นน้ำหญ้าหญ้ามันก็หลายเท่ากับอาจสิบ่ค่อยเห็น นี่แพร่นี่ นี่เต็มเลย แม่นหมดเด้นี่นี่ นี่อันนี้เพิ่มกำลังออกลงเด้อ นี่ ธรรมชาติอีหลีเด้ มันขึ้นตรงที่บ่มี สารเคมีด้วยค่ะเป็นดินดีๆขึ้นดีเนี่ย ข้างล่างก็มี อือ เหลือไว้นำเด้อจ้ะเด้อเพราะอามินดราม่าดราม่าเก็บผักบ่บ่ทะนุถนอมมันเก็บแบบว่า เก็บแบบทำลายอันนี้เขาเก็บแบบว่า ระวังนิดนึงเนาะค่ะมันกำลังขึ้นนะ ช่วงนี้มันหนา หนาไอ้ผักกูดพอดี Ja, sitte litt ned skikkelig. Sitte litt ned, fin. Sitte litt ned. Mm. Jeg ser ikke deg. Kom litt. Ja, jeg เก็บ bare oppe. Ikke helt ned, bare oppe. Ja, litt opp. Nei. Oppe, bare den krølle. Krølle. Nei, oppe.
Her. Her.
Ja, ja, enig. Mhm.
Jeg
Plukka med. Ja, plukka litt til. อ่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเฮา มื้อนี้ไปดองเฮ็ดปลาดองก็ได้เด้อจ้ะเฮ็ดดองหรือว่าเฮ็ด ผัด ต้มกะทิจิ้มแจ่วหรือว่า จิ้มแจ่วกะปิ แซ่บๆเบิ่งงามงาม ส่วนการมารอบนี้อาจสิยาวจักหน่อยเพราะว่าเฮามาช้านะมันบ่มีเวลาเบิ่ง อันนี้ได้อยู่เด้อจ้ะนี่ อวบคักขนาดเบิ่งเด้อ การนั้นการนั้น อวบอวบ อันนี้เบิ่งดูนะคะ นี่เห็นบ่เฮาก็เก็บเด้อค่ะ เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้อภาษาอังกฤษต่างๆ ภาษานั้นเรายังบ่รู้เลยว่าเป็นผักกูดฝรั่งค่ะ เดี๋ยวจะค้นหาแล้วก็ลงให้ในคลิปเด้อจ้าเบิ่งอันนี้ นี่เห็นบ่คน คน คนไทยเก็บ กินดีดีฝรั่งก็เก็บดีดีเด้ฝรั่งก็ผู้ใดรู้ก็เก็บ เขาเก็บไปดองกับเฮ็ดอาหารกัน อันนี้ดอกไอ้นี่ดอกผักกาดหินฝรั่งเด้อค่ะกำลังขึ้นมานำกันล่ะ แต่ว่าเราบ่เก็บมื้อนี้เห็นบ่งามหลายอืมนี่อืมเก็บแล้วเก็บอีก <laughs> สะออนโยเนสมึงก็จิโกสลองเนี่ยลูกชายเข้าป่าแล้วบัดเอาหมูป่าไปแล้วเฮ็ดหยังน้องามงามพี่น้องเอ้ยลูกชายอยู่พุ่นในป่าเข้ามาเด้อ Nå skal vi hjem. พ่อแม่พี่น้องเราเก็บผักกูดเด้อค่ะแป๊บเดียวเต็มได้กระตาได้พ่อไปเฮ็ดแนวกินแล้วค่ะเฮ็ดอาหารเนาะต้มกะทิกินกับน้ำพริกหรือว่าผัดนะคะผัดอันนี้ก็ได้ชุบแป้งทอดรอบที่แล้วเราชุบแป้งทอดแซ่บๆมึงเด้ออยู่หั่นกินว่าซั่นได้ฝากกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อสวัสดีครับโยเนสสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แม่นหมดเด้อค่ะป่าดอกผักกูดเห็นบ่เนี่ยค่ะแม่นหมดเด้อันนี้